ฉันต้องให้เพื่อนๆมาเยี่ยมแล้วแหละเพราะฉันดูแลไดโนเสาร์ไม่ไหว นี่เธอทั้งสองคนเอาคัด นี่เธอทั้งสองคนรู้หรือยังอ่ะ ว่าเพื่อนเราอ่ะเขาต้องการความช่วยเหลือย้อนกลับไปในยุคไดโนเสาร์นะ จริง จริงสิเธอรู้เปล่า เดี๋ยวเรามาย้อนอดีตไปยุคไดโนเสาร์กันเถอะ
บีบบีบบีบ
อู้เราย้อนกลับมาในยุคไดโนเสาร์จูราสสิกพาร์คแล้ว อู้ อู้คอยาวมาก
เอาอันนี้หน่อยนะ เอาอันนี้หน่อยนะ
กินต้นไม้
อ๋อกินหญ้าเหรอ
กินหญ้ากับต้นไม้
โอเค
วิ
อ้าวมาแล้ว
สองสาม นี่เธอทำไมปากนี่มันรกจังเลยเนี่ย ฉันก็ไม่รู้สิฉันอยู่ที่นี่มานานแล้วนะ
นี่เราอยู่ในยุคจูราสสิกพาร์คใช่ไหมโอ้มีเสียงไดโนเสาร์ร้องอยู่ โอ้นี่ไงไดโนเสาร์
นี่เธอไดโนเสาร์มันน่ากลัวไหมเนี่ยไม่เป็นไรฉันเลี้ยงตัวคอยาวเป็นตัวดีนะ เรามาถึงไดโนเสาร์แล้วนะอย่าหน้าไปดูสิ ว่าไงจ๊ะบัดดี้น่ารักจังเลย ไหนฉันขอลองจับบ้างสิ
โอ้นี่เป็นไดโนเสาร์กินพืชใช่ไหม
นี่ฉันบอกแล้วไดโนเสาร์ฉันน่ารัก
นี่กำลังเล่นอยู่สนุกสนุกเลยดูสิเนี่ยกับไดโนเสาร์สนุกเลย เฮ้ยอะไรอะ ใครมาเฮ้ย
ฉันได้แล้ว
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 โอ้ยมาจากไหนเนี่ย
เออฉันได้แล้วเออ ดูดู
นี่ทำไมย่ายาว
หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว โอ้ยมีอีกตัวหนึ่ง
เออฉันได้แล้ว
เฮ้ย เจ้ามาแย่งอาหารของฉันได้ไงเนี่ยนี่แน่นี่แน่ นี่แน่
กับเธอนะอ๋อฉันจริงด้วย เวียนใบฉันเวียนใบฉันชอบเป็นเพื่อนกับเธอนี่นะฉันได้จำได้อยู่ตอนฉันเด็กๆชอบอยู่กับเพื่อนกับเธอนี่นะว่าจำได้อยู่ เจ็บจังเลยฉัน
อ้าวเจ็บจังเลย
เจ็บจังเล
แต่ไม่ต้องห่วงผิวฉันหนา
ย เออฉัน
ยูยายังไม่อยากให้มันเล่นแบบนี้
พี่เดียว พี่ พี่แล้วเหรอ ไอ้ฉันเราสองคนเองนะเราต้องวิ่งหนีนะ เรามากินกินได้อะ
ใช่สิวิ่งหนีกันเถอะ เนี่ยยังได้ว่า
การวิ่งหนียังไงดี
ไดโนเสาร์พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
แล้วอีก
ทำไงดีเราไปช่วยเพื่อนน่ะ
จะ เออ
โอเคฉันมีเวทมนต์อยู่ฉันก็มีเดี๋ยวเรารวมพลังกันจะได้ช่วยกันสองคนนะ
อาศัยฉัน มีมีคน
ไปกันเลย
อุ้ย
เธอเป็นอะไรไหมเธอต้องเสกแผลเขา
ฉันได้ อะ ฉันได้อะ เฮ้ยตาดี เฮ้ย โอ
อ้าวเพียงรักษาแล้วเหรอ
้ จะไปหุ่นยนต์
ฉันหายแล้ว
ขโมยไหม
ฉันหายแล้ว
ฉันหายแล้ว
ขโมยไหม เชื่อว่าทุกคนเธอวิ่งในบ้านเธอนะ
ฉันจะหิวฉันจะไปกินกินไอ้ตัวใหญ่
ขโมยจะแบบพวกพวกมาแล้วอันน่ะอันน่ะ คนใช้อะไรอยากอยากกินนะ อุ้ย ฉันจะชอบว่าวันไป
ดีนะที่เรากลับมาจากโลกปัจจุบันได้เนี่ยใช่ใช่แม่เราไม่รอดเลยนะ
ว่าเหมือนว่ามันจะ
ยังไม่จบเหรอนิทาน
จะเหมือนว่าน่าจะมันน่ามันจะจะมาอยู่นะ
ทำไงต่อ
น่าจะตามมาอยู่นะใช่โอ้ โอ้โอ้เอ
ได้แล้วเย้
เฮ้ยพวกเราเหมือนว่าไม่มีที่บ้านอยู่แล้วนะ เฮ้ยพวกทุกอย่างหายไปหมดเลย
อุ้ยไดโนเสาร์พังเมืองไปแล้วเหรอ
ความมืดไปแล้ว ทั้งหมด Yes, yes,
จบ
yes, yes.